ภาวะความเจ็บปวดจัดเป็นสัญญาณชีพที่ ห้า ในทางการแพทย์ ซึ่งได้รับการให้ความสำคัญอย่างมากในการตรวจประเมิน ในทางสัตวแพทยศาสตร์ องค์กร World Small Animal Veterinary Association ได้ยกระดับความสำคัญ โดยจัดการประเมินความเจ็บปวดเป็นสัญญาณชีพที่สำคัญที่ควรประเมินเป็นลำดับที่ สี่ และนอกจากนี้ยังออก Global Pain Council Guideline มาเป็นแนวทางในการวิจัย ประเมินและรักษาความเจ็บปวดประเภทต่างๆในสัตว์ มาเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาให้กับสัตวแพทย์ทั่วโลก จะเห็นได้ว่าภาวะความเจ็บปวดนั้นได้รับการให้ความสำคัญทั้งในวงการแพทย์และสัตวแพทย์ ซึ่งการจัดการความเจ็บปวดในทางสัตวแพทย์ เลือกใช้วิธีการระงับความเจ็บปวดแบบผสมผสาน หรือ Multimodal Pain Management ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการใช้วิธีการรักษาทางเภสัชวิทยา ร่วมกับการรักษาเสริมอื่น ๆ ที่ไม่ใช้วิธีการทางเภสัชวิทยา
ความเจ็บปวดในสัตว์เนี่ยค่ะเป็นประเด็นที่พวกเราสัตวแพทย์ผู้ให้การรักษาสัตว์บนโรงพยาบาลหรือบนคลินิกเนี่ยจะต้องให้ความสนใจอย่างมากนะคะ เป็นสัญญาณชีพที่มีความสำคัญที่เราจะต้องให้การประเมินอย่างถูกต้องนะคะแม้กระทั่ง World Small Animal Vet Association เนี่ยก็ยังจัดลำดับความสำคัญของเรื่องของการประเมินความเจ็บปวดเป็นลำดับที่สี่นะคะอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของอุณหภูมิ การประเมินอุณหภูมิ การประเมินชีพจร การประเมินการหายใจ แล้วก็การประเมินความเจ็บปวดนี่แหละค่ะอันดับที่สี่แล้วก็เรื่องของภาวะทางโภชนาการที่เราจะต้องประเมิน ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็นสากล มันเป็นเรื่องราวสากลที่คนที่คนที่ทำการรักษาสัตว์เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ทั้งในแง่ของการประเมิน และก็การให้การรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ
การจัดการความเจ็บปวดแบบผสมผสาน หรือ Multimodal Pain Management เป็นแนวคิดที่ก่อให้เกิดวิธีการรักษาความเจ็บปวด โดยการใช้การแพทย์สนับสนุน หรือ Complementary Medicine เช่นการใช้สารสกัดสมุนไพร การใช้โภชนบำบัด การใช้สารไซโตไคน์ที่ผลิตขึ้นในร่างกายของผู้ป่วยหรือสัตว์ป่วยเอง เพื่อการระงับปวดและลดการอักเสบ จัดเป็นทางเลือกที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในการรักษาอาการผู้ป่วยที่มีภาวะเจ็บปวดเฉียบพลัน และการปวดแบบเรื้อรัง
การแพทย์สนับสนุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยศัพท์ของมันตรงๆคือ complementary medicine นะคะจริงๆแล้วบางคนก็เรียกมันว่าเป็น alternative medicine ซึ่งจริงๆอยากที่จะใช้คำว่าการแพทย์สนับสนุนมากกว่า เพราะว่าเรากำลังนำเอาบางสิ่งบางอย่างเข้าไปสมทบกับกระบวนการรักษาที่เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นการรักษาทางยาหรือการรักษาที่ไม่ใช่ทางยาเช่นกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าการแพทย์สนับสนุนเนี่ยเป็นแนวแพทย์แผนใหม่ค่ะที่เรานำเอาองค์ความรู้บางอย่างเข้าไปช่วยเสริมทำให้การทำงานในด้านการจัดการความเจ็บปวดของเราเนี่ยดีขึ้นและเป็นโทษต่อสัตว์น้อยลงนะคะซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยแน่นอนละเราก็ต้องเลือกตัวที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับร่างกายของเขา และก็มีส่วนช่วยในการลดความเจ็บปวดอย่างแท้จริงค่ะ อันนี้ก็คือบทบาทของการแพทย์สนับสนุน ซึ่งเป็นทางเลือกอีกอันที่เราทำ
แผนงานนวัตกรรมการจัดการความเจ็บปวดในสัตว์ด้วยการแพทย์สนับสนุน เป็นแผนงานเพื่อวิจัยและพัฒนาการจัดการความเจ็บปวดแบบใหม่ มุ่งเป้าในการศึกษาผลประโยชน์จากการใช้สารสกัดแคนนาบิไดออลจากพืชกัญชง มาใช้ในการจัดการความเจ็บปวด โดยแผนงานนี้ได้รับการสนับสนุนทุนการวิจัยสร้างสรรค์สืบสานรอยศาสตร์พระราชา ซึ่งศูนย์วิจัยและบริการวิชาการทางสัตวแพทย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ตระหนักถึงความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาการศึกษาและงานวิจัยของคณะให้มีศักยภาพสูงสุด สามารถผลิตงานวิจัย ทั้งส่วนงานวิจัยพื้นฐาน และงานวิจัยประยุกต์ที่ได้มาตรฐาน มีความเป็นสากล นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมทางสัตวแพทย์ เป็นที่พึ่งทางวิชาการ และแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร และประชาชนผู้เลี้ยงสัตว์ได้อย่างแท้จริง
จุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากคนที่ ทำงานอยู่ในทีมของเรานะคะก็คือหน่วยศัลยกรรมหน่วยวิสัญญีนะคะซึ่งดูแลในเรื่องของการระงับความเจ็บปวดในสัตว์อยู่แล้วเป็นหน้าที่ของของท่านเหล่านั้นนะคะแล้วก็ยังมีหน่วยกระดูกข้อต่อของโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็เวชศาสตร์ฟื้นฟูของทางสัตว์เล็กของพวกเรานะคะร่วมกันทำงานด้วยกันเนื่องจากว่าเราเห็นความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมบางอย่างซึ่งเป็นวิธีการที่เราจะใช้ในการดูแลสัตว์ป่วยแล้วก็เพื่อจะเผยแพร่ออกไปเมื่อเราสามารถที่จะศึกษามันและทำได้โดยเข้าใจมันอย่างถ่องแท้นี่ก็คือทั้งหมดก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเพื่อทำให้เกิด ผลงานที่ดีต่อสัตว์ที่เรารักษาที่มาของเราก็คือ เราเราเราโชคดีมากที่เราได้รับทุนวิจัยนะคะทุนวิจัยสร้างสรรค์สืบสานรอยศาสตร์พระราชาของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเราก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะคะซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยนะคะสองแห่งซึ่งสนับสนุนในเรื่องของ ยาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆช่วยเราอีกทางหนึ่งเพื่อให้ทำงานนี้ได้สำเร็จ มันก็เลยเป็นที่มาของนวัตกรรมโครงการนวัตกรรม เพื่อที่จะจัดการความเจ็บปวดของสัตว์ได้อย่างถูกต้องนะคะโดยใช้วิธีการที่เราเรียกว่าการแพทย์สนับสนุนอันนี้นะคะนี่ก็คือที่มาของเรา
แผนงานนวัตกรรมการจัดการความเจ็บปวดในสัตว์ด้วยการแพทย์สนับสนุน จะประกอบไปด้วยแผนงานย่อยทั้งหมด สาม แผนงาน โดยแผนงานย่อยที่ หนึ่ง จะเป็นการศึกษาฤทธิ์การระงับประสาท บรรเทาปวด และคุณสมบัติในการช่วยลดปริมาณยาดมสลบของเฮมแคนนาบิไดออลในสุนัข แผนงานย่อยที่ สอง จะเป็นการศึกษาวิจัยต่อยอดผลการใช้สารสกัดเฮมแคนนาบิไดออลร่วมกับการใช้สารบำรุงข้อในการรักษาโรคข้อเสื่อมในสุนัข และแผนงานย่อยที่ สาม จะเป็นการศึกษาวิจัยต่อยอดผลการใช้สารสกัดเฮมแคนนาบิไดออลร่วมกับการบำบัดด้วย Autologous Conditioned Serum ในการรักษาโรคข้อเสื่อมในสุนัข
สามแผนงานย่อยอันนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราทำในเป็นการวิจัยทางคลินิกค่ะเราเราทำในสัตว์ป่วยจริงๆของโรงพยาบาลนะคะแล้วเราก็ขออนุมัติทางเรื่องของจรรยาบรรณแล้วก็เราดำเนินงานวิจัยตามหลักจรรยาบรรณสากล นะคะเราอธิบายให้เจ้าของฟังว่าเรากำลังทำอะไรแล้วก็จะมีผลอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยลักษณะของการทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานกับสัตว์ป่วยจริงบนโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็วัดผลโดยใช้อุปกรณ์ของโรงพยาบาลสัตว์มหาลัยเกษตรศาสตร์ในการวัดผลรวมทั้งเครื่องมือผ่าตัด ต่างๆที่เราใช้ในห้องผ่าตัดของเราก็ถูกนำมาใช้ในการดูแลรักษาสัตว์ป่วยเหล่านี้ก็เริ่มต้นด้วยแผนงานที่หนึ่งค่ะเราก็ใช้ในการ พื้นฐานเลยในการวางยาสลบน้องน้องหมาน้องแมว แล้วก็ดูซิว่าเขาให้ผลดีหรือไม่ในเรื่องของการเป็นสารที่ระงับประสาทระงับความรู้สึกนำสลบ เราก็วัดในเรื่องของการใช้ยา ยาสลบต่างๆว่าใช้น้อยลงหรือไม่ แล้วก็การฟื้นเป็นอย่างไรนะคะเขามีการตอบสนองต่อการกระตุ้นความเจ็บปวดในขณะผ่าตัดเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้เราวัดกันด้วยเครื่องมือที่เราเรามีนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นลักษณะของ clinical trial ซึ่งก็คือการการวิจัยทางคลินิกค่ะอันนี้เราก็เรารับน้องหมาที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการแล้วเขาเป็นป่วยอยู่แล้วเป็นโรคข้อเสื่อมนะคะตามหลักของของการวิจัยทางคลินิกค่ะเราก็จะมีการสุ่มเลือกแล้วก็ให้ให้ยาประเภทต่างๆไปรับประทานรวมทั้งเราก็อธิบายเจ้าของว่ามันจำเป็นนะที่จะต้องมีกลุ่มของยาหลอกเหมือนกันเจ้าของก็รับทราบนะคะและในที่สุดเราก็จะกลับมารักษาเขาเมื่อสิ้นสุดกระบวนการรักษานะคะแล้วก็เราก็ดูแลว่าถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหา ความเจ็บปวดที่เราไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเกินลำดับที่เรากำหนดนะคะเราก็จะให้การรักษาทันทีโดยที่เราจะเอาเขาออกจากโปรเจกต์เลยเราก็คุยกับเจ้าของซึ่งเจ้าของส่วนมากก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วเขาเข้าใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือการใช้ในการรักษาน้องหมาของเขารวมทั้งน้องหมาของทุกคนด้วยซึ่งก็เกิดประโยชน์ขึ้นอันนี้ก็คือ clinical trial ที่เราทำนะคะอันที่สามเนี่ยเราเราก็นำเอา นวัตกรรมในเรื่องของการใช้สารสกัด hemp cannabidiol ร่วมกับการใช้สารสกัดจากเลือดไซโตไคน์ที่เรียกว่า autologous conditioned serum นะคะมาใช้ในการฉีดรักษาน้องหมาที่เข้ารับการผ่าตัดนะคะซึ่งก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ได้รับการตอบสนองที่ดีนะคะแล้วก็เจ้าของก็รู้สึกจะ เขาก็รู้สึกดีใจที่เขาได้มีส่วนร่วมในในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ หลายๆตัวก็ happy ด้วยดีนะคะซึ่งจริงๆแล้วการผ่าตัดอันนี้เป็นการผ่าตัดที่พวกเรามีความชำนาญในระดับหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะเรียกว่าถ้าไม่ต้องการอะไรเพิ่มมันก็ไปได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าแต่ว่าเรากำลังทำให้สิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันดียิ่งขึ้นไปโดยวิธีการที่เราคิดว่าเป็นการแพทย์สนับสนุนที่ดีค่ะก็เป็น clinical trial ซึ่งก็คืองานวิจัยทางคลินิกเช่นกันนะคะการทำงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยมันมันมีผลดีในแง่ที่ว่าเรากำลังลงไปสู่สนามรบจริงมันคือสถานที่ที่ยานั้นจะนำไปใช้จริงและคือรูปแบบคนไข้ที่เราจะใช้ในการรักษาเขาจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือสิ่งที่ตรงวัตถุประสงค์และตรงเป้าประสงค์มากที่สุด ในการนำเอาผลการศึกษาไปใช้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราทำมันอยู่ในกรอบของจรรยาบรรณและอื่นๆที่เราให้การดูแลสัตว์ป่วยที่เรารักษาบนโรงพยาบาลอย่างดีที่สุดเช่นกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำกันทั่วไปเนะทางการแพทย์นะคะและในทางสัตวแพทย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนงานวิจัยโดยคร่าวๆ แล้วเราก็เปรียบเทียบผลการรักษา ว่าสารตัวใดให้การรักษาที่ดีที่สุดนะคะ เรามีการวัดในแง่ของการวัดความเจ็บปวดด้วยเครื่องมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องวิเคราะห์การเคลื่อนไหวที่เรียกว่า force plate gait analysis หรือการวัดระดับความเจ็บปวดโดยการกดที่เรียกว่า algometer นะคะ พวกนี้ก็นำมาใช้รวมทั้ง พวกแบบสอบถามต่างๆ pain score การประเมินการให้คะแนนความเจ็บปวด ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่ก็ใช้อยู่ แล้วก็นำเอามาใช้เพื่อให้งานวิจัยเนี่ยอยู่ในระดับที่เทียบเคียงสากลได้ นี่คือสิ่งที่เราทำค่ะ โครงการที่สามเนี่ยเป็นโครงการที่สนุกสนานมากแล้วก็น่าสนใจคือน้องน้องหมาเราเนี่ยค่ะเขาก็จะได้รับการดูแลที่โรงพยาบาลหลังผ่าเลยนะคะเจ็ดวันอยู่กับพวกเราอยู่ที่อยู่ที่หน่วยสัตว์ป่วยในนะคะของศัลยกรรมเองเลยนะแล้วพวกเราผู้ผ่าตัดก็จะลงไปดูแล แล้วก็วัดผลต่างๆนะคะแล้วก็ให้ให้การให้การรักษาถ้าเขาดูเหมือนเจ็บมากผิดปกติ เราก็จะให้การรักษาในแง่ของหลักสากลทันที แล้วก็หลังจากนั้นในแต่ละวันเนี่ยค่ะเราก็จะมีการให้การรักษามาตรฐานร่วมด้วยเสมอ นั่นก็คือในเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะซึ่งเราก็นำเอาเลเซอร์มาใช้ เรามีอุปกรณ์ในการกระตุ้นไฟฟ้ามาใช้ซึ่งทุกตัวเนี่ยได้รับเหมือนกันหมดเพียงแต่เขาจะได้รับ สารสกัดจากพืชกัญชงหรือ ซี บี ดี ของเราหรือไม่หรือว่าเขาได้รับ autologous conditioned serum ฉีดเข้าข้อหรือไม่เท่านั้นเองแต่การรักษาพื้นฐานนั้นเนี่ยทุกตัวได้รับเหมือนกันหมดค่ะเพื่อยืนยันเพื่อทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราเราได้ดูแลรักษาเขาอย่างดีที่สุดในขณะเดียวกันเราก็สามารถจะดำเนินงานวิจัยได้อย่างปลอดภัยนะคะก็มีการติดตามผลการรักษาเป็นเดือนเลยค่ะ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เจ้าของท่านเหล่านั้นก็ติดต่อกลับมานะหลายๆท่านก็รู้สึกสนุกสนานในการเข้าร่วมโครงการแล้วก็หลายๆคนก็ถ่ายวิดีโอนะน้องหมาน้องแมวที่เดินเป็นยังไงที่บ้านเอามาเล่าสู่กันฟังก็ก็ดีก็สนุกดีค่ะก็เป็นงานวิจัยที่มีทั้งในแง่ของวิชาการแล้วก็ในแง่ของการประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลเราก็ได้พันธมิตรมากมายจากการทำงานวิจัยอันนี้ค่ะก็ก็ดี ก็ติดตามผลแหละค่ะยังไงเราก็ดูแลกันจนตลอดไปค่ะพูดง่ายๆเพราะยังไงท่านเหล่านี้ก็ยังเป็นคนไข้โรงพยาบาลเราถึงแม้ว่าจะออกจากโปรเจกต์ไปเขาก็ยังเป็นคนไข้ของเราอยู่ดีค่ะ ก็ดูแลกันต่อไปด้วยกายภาพบำบัดนี่แหละค่ะเวชศาสตร์ฟื้นฟู
เขาเกิดอุบัติเหตุอะค่ะวิ่งเล่นที่สวนแล้วก็คาดว่าน่าจะไปเหยียบโดนกิ่งไม้เลยแล้วพลิกขาพลิกทีนี้ขาขาพลิกปั๊บก็ร้องเลยร้องแล้วก็กระเพกกระเพกเดินไม่ได้แบบกระเพกเลยอะค่ะก็เลยวันรุ่งขึ้นก็เลยพามาที่โรงพยาบาลนะคะที่เกษตรแล้วก็คุณหมอก็วินิจฉัยดูคิดว่าเป็นเส้นเอ็นตรงขาข้างข้างซ้ายอะค่ะขาด ค่ะก็ได้นัดแล้วก็มาทำการผ่าตัดวันนี้ค่ะดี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 ใจเพราะว่าหมอบอกว่าวันนี้เราผ่าแบบที่ใช้กล้องด้วย มองแผลจะเล็กลงอะไรเงี้ยเราจะหายเร็วขึ้นอะไรเงี้ยหนูดีใจก็ดีดีใจกับเพียงคุยกับคุณหมอแล้วว่าเออโชคดีที่ได้ได้ผ่าแบบนี้ค่ะจริงๆอะคาดหวังอยากให้เขาเดินแล้วก็วิ่งได้เหมือนเดิมเออเพราะเขาชอบวิ่ง ค่ะ
การศึกษา วิจัย และพัฒนาการใช้สารสกัดแคนนาบิไดออลจากพืชกัญชง มาใช้บำบัดร่วมกับโภชนบำบัด และ Autologous Conditioned Serum จะก่อให้เกิดนวัตกรรม ในอนาคตผลจากการพัฒนา วิจัยจะช่วยให้เกิดการสร้างผลิตภัณฑ์ด้านอาหารและยา เพื่อการรักษาโรค ที่สามารถลดการพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศ ทำให้เกิดภาคการผลิตที่ทั้งในมนุษย์และสัตว์เลี้ยง และยังสามารถก่อรายได้เข้าประเทศอีกด้วย
เรา เรามีความคาดหวังเราก็ภาวนานะจริงแล้วเรามีความคาดหวัง ว่างานที่เราทำนั้นเนี่ยจะ เกิดผลดี นำไปใช้ในทางปฏิบัติได้ และนั่นก็คือถ้าสารสกัดจากพืชกัญชงหรือ ซี บี ดี นั้นแสดงถึงประสิทธิภาพในการรักษาความเจ็บปวดและรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดทั้งหมดที่เรานำมาใช้ study นั่นหมายถึง มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีงานวิจัยสนับสนุน และก็น่าจะเป็นอนาคตให้กับเกษตรกรในการที่เขาจะปลูก แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ในการที่เขาจะสกัดเพื่อให้ได้สารที่บริสุทธิ์และมีคุณภาพที่ดีทัดเทียมต่างประเทศอันนี้คือคือสิ่งที่เราคาดหวังที่จะเห็น ในอนาคตถ้างานอันนี้สำเร็จโดยที่เราไม่ควรที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเทคนิคต่างๆที่ใช้ในการสกัดก็ควรจะทำได้ในประเทศของเรา สุดท้ายแล้วมันก็จะเข้าสู่การเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่พวกเราทำโดยคนไทยและพึ่งพาตัวเองได้นั่นก็คือถ้าเราต่อยอดได้เราอาจจะหมายถึงการนำรายได้เข้าประเทศในอนาคตก็ได้นะคะ แล้วก็ชื่อเสียงต่างๆก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยอันนี้ก็คือหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานให้กับพวกเราเอาไว้นะคะ ก็ อันนี้แหละ ก็คือเรื่องของการสืบสานตามรอยศาสตร์ของพระราชาทุนวิจัยอันนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์อันนี้ค่ะ